คืนโยมโทรมา ถามเรื่องสภาวะของการปฏิบัติ ทำไมกิเลสมันอีลงตุงนังไปหมด มารุมมาตุ้ม เดี๋ยวก็โทสะเกิด นะ เดี๋ยวมันก็ อาฆาตพยาบาทอะไรมันไปตามเรื่องเนี่ยนะ จริงๆแล้วเรื่องพวกนี้ก็ พูดอยู่บ่อยๆว่าอย่าไป อยู่ที่เรื่องของมันแต่ให้ย้อนกลับมาดูที่จิตตัวเองว่า อาการของมันเป็นยังไงอย่าปล่อยให้มันหลอก นะถ้ามัวแต่ไปปรุงคิดให้มันนะมันก็พาให้คิดอย่างนั้น โกรธคนโน้นเกลียดคนนี้ชอบคนโน้นชังคนนี้อยู่นั้น แต่ถ้าย้อนกลับไปดูอาการของจิตแล้วมันจะหลอกได้ไม่นาน มันจะเห็นเพียงว่าอ๋อ โลภะโทสะโมหะรักโลภโกรธหลงทั้งหลายเนี่ยมันเกิดที่จิตนี่ทั้งหมดเลย นะ มันไม่ใช่เพราะคนโน้นคนนี้อย่างนั้นเพราะมันไม่เคยมีมนุษย์มนาอะไรที่ไหน มีแต่สิ่งสมมติทั้งนั้น นะทีนี้ถ้าไม่ย้อนกลับมาดูที่ต้นเหตุของมันก็คือใจนะ เราก็จะวิ่งไปที่ปลายเหตุนะไปเที่ยวแก้ปลายเหตุ นะมันจะไปแก้ได้ยังไง มันพายุจะมาอย่างนี้จะไปห้ามไม่ให้พายุมันมาได้ยังไง นะ เพราะนั้นมันปลายเหตุต้นเหตุจริงๆก็คือ ที่ใจ นะ มันเปลี่ยนเรื่องไปเรื่อยๆเรื่องราวเนี่ยนะ เหตุการณ์ทั้งหลายเนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่กิเลสตัวเดิม นะ โลภะโทสะโมหะตัวเดิม มันยิ่งปฏิบัติไปก็ต้องยิ่งเข้าใจ นะเมื่อคืนคุยกับยาย ยายอุตส่าห์มาจาก ปากใต้นะมาอยู่วัดนะ พอคุยแล้ว ทึ่งว่าโอ้ยายสุดยอด นะภาวนาดีเหลือเกิน นะบอกทำไมฉันเบื่อลูกเบื่อหลานฉันไม่ รำคาญ นะเวลามาหาทีนี่ไม่เอาเลยไม่อยากยุ่งกับมัน วุ่นวาย อยากอยู่คนเดียวเงียบๆอยากปฏิบัติไป นะ คือพูดง่ายๆคือยิ่งปฏิบัติก็ยิ่งใจดำ นะ ใจดำก็คือมันไม่ไปยุ่งกับคนอื่นเขา นะไอ้การยึดถือเกาะเกี่ยวทั้งหลายกับลูกกับหลานกับใครต่อใครเนี่ย นะมันจะลดลงไปเรื่อยๆนะยิ่งใจดำยิ่งหน้าด้านสองคำนี้จำไม่ดี หน้าด้านก็คือมันไม่ละอายในสิ่งที่ไม่ควรละอาย นะกลัวคนนั้นก็จะว่าอย่างนั้นกลัวคนนี้ก็จะว่าอย่างนี้ไอ้ฉันแต่งตัวไม่ดีเขาจะว่ายังไงฉัน ทำอย่างนี้ก็จะว่ายังไงคือมันไม่ไปแคร์คนอื่นเขามันหน้าด้านกว่าเดิม มันจะแคร์อย่างเดียวคือความ ชั่วที่มันเกิดขึ้นภายในตัวเองเนี่ยมันละอาย นะมันเกิดความละอายขึ้นมา อย่างตอนนี้ไปนั่งค้นเรื่องหนึ่งที่สงสัยมานานแล้วก็ขี้เกียจที่จะค้น ว่าพระฉันสาหร่ายได้ไหม นะ สาหร่ายเถ้าแก่น้อยมั่งอะไรมั่งเนี่ยนะ ไปค้นดูจริงๆปรากฏว่า มีในสายวัดป่าที่ ท่านฉันกันแต่ท่านฉันเป็นยา ปรมัตถ์ ซึ่งภาษาบาลีจริงๆมันใช้คำว่าปนมัตถ์ แปลว่า ยาไส้นะพอยาไส้ นะไม่ใช่มีคำว่าปรมัตถ์ไม่มีแล้วมาเรียกเพี้ยนๆกันแล้วส่วนมากก็จะเป็นพวก ตะไคร้ใบมะกรูด ใบโหระพาอะไรที่เกี่ยวกับเป็นเรื่องยาไล่ลมเวลานั่งกรรมฐานนานๆแล้วมันจุกมันเสียดนะ ท้องไส้มันเป็นเถาเป็นดานอะไรเงี้ย นะท่านก็จะมาให้ฉัน เพื่อรักษาโรค แต่ตอนนี้ปัญหาก็คือไอ้ที่มันฉันกันอยู่ทุกวันนี้มันฉันเพื่อให้อิ่มอันนี้มันผิดวัตถุประสงค์ นะ นี่พอไปดูจริงๆไอ้สาหร่ายที่ฉันได้จริงๆนะสาหร่ายมีศัพท์ภาษาบาลีที่ท่านใช้มานานแล้ว นะ แล้วก็ฉันมาตั้งแต่โบราณกาลตั้งแต่สมัยพุทธกาลแต่ว่าไอ้ที่ฉันได้จริงต้องไม่มีเครื่องปรุง นะต้องไม่มีเครื่องปรุง ที่เขาเอามาทอดเอามาอะไรกันอยู่ทุกวันเนี่ยสาหร่ายทอดเนี่ยนะฮะใส่เครื่องปรุงทั้งนั้นน่ะ มีอย่างน้อยก็มีเกลือแหละ เวลากินก็จะรู้สึกเค็มๆนะซึ่งมันผิดวินัย นะ มันบอกได้เลยว่าอย่าไปแนะนำพระใหม่นะโดยเฉพาะพระเก่าเราฉันได้ฉันได้ไม่ใช่ละไปดูจริงมันไม่ใช่ นะ ไม่ต้องอะไรมากแค่ฉันให้มันอร่อยฉันให้มันอิ่มนี่ก็ผิดวัตถุประสงค์ละวินอาบัติกินละ มันไม่ใช่ละ นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าไปดูที่ต้นเหตุจริงๆนะมันอยู่ที่ใจทั้งหมดเลย นะที่จริงแล้วไอ้จุกๆเสียดๆอะไรก็แล้วแต่ จะลุกขึ้นเดินมั่งนะอิริยาบถทั้งสี่ให้มันเสมอกันเนี่ยมันก็จะช่วยให้ นะโรคภัยไข้เจ็บอะไรเบียดเบียนน้อยแต่นั่งเยอะ นอนเยอะนะมันก็จุกเสียดอะไรไปตามเรื่องของมัน นะอันนี้คือภาวะปกติที่มันต้องเป็น นะ เวลา เรามีความละอายเกิดขึ้นนะแม้จะเป็นความชั่วเล็กๆน้อยๆจะต่อหน้าหรือรับหลังอะไรก็แล้วแต่ นะอันนี้เขาเรียกว่ามัน หน้าบางกว่าเดิมนะจะบอกว่าหน้าด้านทั้งหมดก็ไม่ใช่ปฏิบัติไปแล้วมันหน้าบางกว่าเดิมมันอายตัวเอง นะ มันอายตัวเองมันอายพระพุทธเจ้าเวลาเราทำอะไรไม่ถูกต้องขึ้นมาเนี่ย ไม่ต้องอะไรมากแค่ขี้เกียจจะลุกมาทำวัดขี้เกียจที่จะทำกิจวัตรอะไร ของพระเนี่ยมันก็บอกให้รู้ว่าอ๋ออันนี้มันน่าละอายละอายพระพุทธเจ้า นี่ถ้าเราจะมองอีกมุมหนึ่งไอ้คนมีปัญญามากเดี๋ยวนี้นะก็บอกโอ้ยพระนี่ทำไม มีแต่เรื่องของ พิธีกรรมอะไรนักหนาก็ไม่รู้ นะ แต่ฉันไม่ฉัน จะฉันสลายไม่ฉันสลายมรรคผลนิพพานก็เกิดได้อะไรเงี้ย นะจะสวดมนต์ไม่สวดมนต์จะนั่งสมาธิไม่นั่งสมาธิมรรคผลนิพพานก็เกิดได้มันก็จริงอยู่ว่ามันเกิดได้ นะ แต่ปัญหาก็คือข้อวัดปฏิบัติทั้งหลาย นะมันเป็นเรื่องที่พระเจ้าบัญญัติขึ้นมาเพื่อให้ พระนี่รู้สึกละอายที่จะทำอะไรไม่ดีเพื่อให้สังคมของพระอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข แล้วก็เพื่อให้ เป็นฐานของการปฏิบัติแท้ๆนะ อย่างเช่นปลงผมนี่นะไม่ปลงผมปฏิบัติได้ไหมมันก็ปฏิบัติได้ นะ ไม่ปลงหนวดก็ปฏิบัติได้นะ ไม่ห่มจีวรก็ปฏิบัติได้นะอันนี้มันแค่เรื่องของสมมติข้างนอก นะแต่ว่าไอ้สิ่งที่พระเจ้าให้ปลงให้ ใช้เฉพาะผ้าไตรจีวรอะไรเงี้ยก็เพื่อให้มันสะดวก นะให้มันง่ายต่อการดำเนินชีวิตไม่ต้องมีภาระยุ่งยากที่จะไปต้องไปแสวงหา นะ แสวงหาสิ่งโน้นสิ่งนี้มานะเพื่อที่จะให้ นะ ไม่รกรุงรังเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น นี่ถ้าเราวางใจได้ถูกแล้วเนี่ยมันก็จะได้เข้าใจอ๋อ การปฏิบัติแท้ๆมันอยู่ที่จิตทั้งหมดเลยอยู่ที่ใจของเรา ส่วนเรื่องข้างนอกนั้นกฎระเบียบวัฒนธรรมประเพณีอะไรเป็นเรื่องที่เอื้อ นะเอื้อให้มันง่ายขึ้น นะเอื้อให้เกิดระเบียบวินัยในตัวเองมากขึ้นนั่นเอง นะทีนี้ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วมันก็ไม่ยุ่ง อันนี้คนที่เขา ภาวนา ได้ถูกทางแล้วเนี่ย นะมันก็จะทำให้ให้ทานก็ถูก รักษาศีลมันก็ถูกต้องดำเนินชีวิตอย่างอื่นมันถูกต้อง นะมันเข้าใจ นี่ถ้าภาวนาไม่เป็นนะให้ทานก็ไปยึดทานทีนี้กูทำโน่นกูทำนี่กูดีกูเก่งกูเป็นผู้สำคัญขึ้นมา รักษาศีลก็ รักษาไว้เพื่อที่จะดูถูกดูหมิ่นคนอื่นเขาเอาไว้ข่มคนอื่นเขา นะ อันนี้พวกภาวนาไม่เป็นก็จะเป็นอย่างนั้นทำดีอะไรสักอย่างก็แบกดีเอาไว้ กูดีกูเก่งอยู่อย่างนั้น นะกูแน่ นะ มันกลายเป็นว่ายิ่งทำก็ยิ่งแบก ทำดีเพื่อที่จะแบกความดีบ้าดีอวดดีกันไปตามเรื่องนั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่ามันภาวนาเป็นแล้วมันไม่เอาสักอย่าง นะมันไม่เอาสักอย่าง อะไรเกิดขึ้นก็ทิ้งอะไร ทำอะไรก็ไม่เอาสักเรื่องนะบุญก็ไม่เอาบาปก็ไม่เอาเนี่ยเป็นอย่างนั้น นะพอยิ่งทำอย่างนี้ได้เนี่ยมันไม่มีเรื่องต้องแบกก็เบา ยิ่งภาวนาไปก็ยิ่งเบา ทำหน้าที่ทางโลกไปมีหน้าที่เป็นอะไรก็ทำไปเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูก เป็นหัวหน้าเป็นลูกน้องอะไรก็แล้วแต่ นะก็ทำไปแต่ว่ารู้ทันมัน นะอย่างคุยกับยายเมื่อคืนนะบางทีฉันก็รำคาญลูกฉันก็ด่ามันดุมันแต่ใจฉันก็ไม่โกรธนะปากก็บ่นไปตามเรื่อง ไอ้ลูกมันก็ หยอกเย้าก็เซ้าแย่ไปตามภาษา ของลูกนะ แต่มีความรู้สึกว่า จิตมันก็ไม่โกรธไปด้วยนะมันก็บ่นมันก็ด่าไปใช่ไหมนี่มันถูกแล้ว นะมันไม่เอาอะไรกับมันเพียงแต่ว่า ภายนอกกิริยาการภายนอกก็ทำหน้าที่ไปตามเรื่อง หรือเป็นไปตาม สันดานเดิมนะความคุ้นชินเดิมๆอุปนิสัยเดิมๆนะ มันชอบบ่นชอบด่ามันก็บ่นด่าไปตามเรื่อง นะแต่ว่าใจมันไม่ยุ่งด้วยแค่นั้นนะ มันภาษา ธรรมะแรงๆนี่บางทีต้องใช้คำแรงๆอย่างเช่น นะธรรมะดัดจริตนะธรรมะ ดัดสันดานอย่างเงี้ยนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆยิ่งปฏิบัติมันก็ยิ่งดัดจริตก็คือดัดพฤติกรรมของตัวเองในคำว่าจริตเนี่ยนะ จระเนี่ยนะแปลว่าประพฤติหรือพฤติกรรม นะดัดสันดานตัวเองก็คือสิ่งที่มันสั่งสมมายาวนานไม่รู้กี่ภพกี่ชาติกี่กัปกี่กัลป์มันจะค่อยๆขัดเกลาให้เบาบางลงไปเรื่อยๆกิริยาการภายนอกเนี่ยมันแก้ไม่ได้ก็เรียกว่า นะแก้วาสนาไม่ได้ นะคำว่าวาสนาคำว่าสันดานคำว่าอุปนิสัยเนี่ยมันใกล้กัน นะ มันแก้ทั้งหมดนะไม่ได้มันยังติดเชื้ออยู่แต่ว่า นะมันไปแก้ภายในไปแก้ที่จิตนะได้คือมันไม่ไปทุกข์กับมัน นะอย่างเช่นบางคนเป็นคนเจ้าโทสะ บางคนเป็นคนเจ้าราคะอย่างเงี้ยนะ บางคนเป็นคนเจ้าโมหะอย่างเงี้ยนะ หนักไปคนละทางกันหนักไปคนละเรื่อง นะมันกริยาการที่แสดงออกมามันก็จะเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะมันสั่งสมมานาน พวกเจ้าราคะก็รักสวยรักงามชอบแต่งเนื้อแต่งตัว เจ้าชู้อะไรไปตามเรื่อง นะพวกเจ้าโทสะก็ไม่ค่อยจะรักสวยรักงามเท่าไหร่ซกมก นะ ไม่ค่อยจะสะอาดเท่าไหร่ พูดจาผงผางอย่างเป็นต้นโมหะก็เบอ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 เออบื้อบื้อไปตามเรื่อง นะอันนี้กิริยาการภายนอกมันแสดงมาอย่างนั้นเพราะสั่งสมมานาน แต่ว่าภายในเนี่ยมันจะค่อยเห็นฉลาดไอ้ฉลาดไม่ได้แปลว่าฉลาดกว่าชาวบ้านเขา นะคุยข่มชาวบ้านเขาไม่ใช่มันฉลาดในการที่จะดับทุกข์ให้กับตัวเองนะ เวลาความคิดเกิดก็ไม่หลงไปอยู่กับโลกของความคิด นะมันฉลาดอย่างนั้นมันฉลาดที่จะรู้เท่าทัน นะ เราจะเห็นเองอ๋อราคะเกิดเพราะว่ามีเหตุปัจจัยโทสะเกิดเพราะมีเหตุปัจจัยให้มันเกิด ปรุงเป็นความคิดขึ้นมา พอไม่ไปยุ่งกับมันก็กลายเป็นเพียงความคิดอย่างหนึ่งไม่ได้มีคุณค่าอะไรมากไปกว่านั้น นะมันก็จะวางมันลงไปเองนะมันดัดสันดานมันดัดจริตมันดัดนิสัย นะมันดัดกายวาจาใจของเรานี่แหละนะให้มัน นุ่มนวลอ่อนโยนเมตตากรุณาอะไรเงี้ยมากขึ้น นะ มันอย่าทิ้งภาวนา นะโดยเฉพาะพระใหม่มาบวช นะเรามีเวลาไม่มากนักนะศึกขาลาเพศไปแล้วก็จะไปวุ่นวายไว้เรื่องโลกโลกอยู่เหมือนเดิมมีลูกมีเมีย นะมีครอบครัว แล้วก็จะทุกข์อยู่ไอ้ครอบครัวนะมีอะไรก็ทุกข์เพราะเรื่องนั้นนะจะบอกให้ นะ มันทุกข์มันไปตามโลกนั่นแหละทำไงใจอย่าให้มันไหลไปกับโลก อย่าให้มันทุกข์ไปกับมันให้รู้ว่าอ๋อเพียงแต่ทำหน้าที่ไปตามสมมติของโลก นะจิตก็รู้เท่าทันว่ามันเป็นของมันอย่างนั้นไม่ยุ่ง นะ สวดมนต์